สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี มาแล้ว มันนี่ก็ หาอยู่หากินคือเก่าแหละพี่น้อง เรามาลุ้นกับพ่อวุฒินะคะ อาจจะเป็นจังไดบ่แม่นคนสิตกทั้ง ทั้งคนทั้งเหติ ข่อยว่ามันสิคงแล้วเขียบนำ
เอาเท่านั้นน่ะ
โอ้ย เสียงน้ำหรือเสียงหยัง
เป็นป่าบ่
เสียงปลา ปุ่นสองมีกับมาพี่น้อง อย่าไปเด้อท้องเอ้ยตกได้ เอามีมองขึ้นได้นั่น มาพี่มาพี่ ยางบ่มีหมองอยู่ ตกได้ตกได้ สิลงไปน้ำพ่ออุ่นแล้วอยากลงไป
บ่ได้
นี่พ่อตู่บ่
วานบ่ลงในน้ำเนาะ
หากินสูงผุน
สองตัว
เต็มขึ้นมาเลยนั่น นั่น
วานบ่แตกบ่กล้าวานแห้ง เอาตัวนึงแหละปิ้ง
<laughs> ตังออกออกตังตัง ตังคือเอาถุงกับที่เอามาตัง ไปเอาถุงมาเร็ว คุณนายก็มานะคะคุณนาย นี่คุณชายท่องสำรวจอยากลงไปหา หาปลาซอยพอแล้วคุณ ไปอีกแล้วพุ่นนะพุ่น ตาคือบ่ ดินน้ำมือบ่ ฮะ ไอ้จักตัว
ตัวนึง หลุดไปบ่
เสียงดินแห้งอยู่ติ
ได้สองตัว
ตังตัง ตึกเนี่ย
มันหลุดไปเลยว่า
ตัวใหญ่ติเนาะ
ว่ามันก่อนมันสิขึ้นมันหลุด
อืม สองตัว
ตัวนี้เหรอ ต้มแรงต้มแรง
ได้หลายได้น้อยก็ต้มตัวเทน้ำหลายๆ
น้ำพอตัว
ตัวเขาลงโค <laughs> เอาไปเบิ่งหมองไม่อีก เอา ก็จะได้แตกดี ปลาสิมาเล่นน้ำบ่ พุ่นทั้งพุ่นเล่นหยอกกันอยู่ม่วนหลาย บ่ได้พามา ปลาโดนละ คนเด็กหน่อย ตีกัน ตั้ง พุ่นม่วนหลายม่วนหลาย หยอกกันแล้วพุ่น <laughs> เฮ้ย ม่วนแห้งม่วนแห้ง ได้ออกเที่ยว ลงน้ำเรียบร้อยแล้วตีเน่นฮะ เฮ้ยลิ้นหอยแล้ว บ่มี ป้าไปหมองไม้เห็น ไปเบิ่งหมองไม้พี่น้อง บ่ผ่าน หมองนี้บ่ได้กิน มาทำไมสิไปบ่ นั่งใส่ละพุ่น นั่งข้างหลัง เปิดท้ายเนี่ย นั่งข้างหลังเลย ไปเบิ่งหมองไม้พี่น้อง ขึ้นขึ้น ขึ้น
เออ
ตั้ง
หน่อยนะ
มวย ขึ้น ขึ้นอ่ะ เออ ไป เบิ่งหมองไม้พี่น้องไปตา ได้ป่นได้แกงบ่ น้ำก็ขึ้นแห้งแห้ง น้ำไหลลงหลาย เบิ่งห้อยคนลงขึ้นลง ปัจจุบันถือบ่ เนาะ ขึ้น ดูดแล้ว
พอได้กินดู
สองสามตัว เออตัวใหญ่ตัวละเนาะ อันนี้ปลายัง
จริง
ปลาเก่ง ที่เขาเอิ้นปลาเก่งๆคือตัวเบนๆ ตัวเบนแล้วก็
ครับผม
อืมขีบหลาย ขีบใหญ่
นี่ครับผม
ปลากุด ปลากุดว่า ปลากระแยงสิตัวน้อย ปลามาเล่นน้ำ น้ำไหล ไม่เขาวานไปนะ
อืม
มีคนวานด้วย
วาน ก็ดูเข้าไป ตัวมาหลังเอาหลัง
อืมมาหลังก็เอาหลัง
ว่ามันสะพาน
ลมแห้งพี่น้อง ลมก็แห้ง มาหาพ่อได้กินแรง ลมแห้งแห้ง เบิ่นเบิ่นอยู่ น้ำก็ขึ้นแห้ง น้ำไหลก็เก่าไหล
เออนี่จะสิลงเลย
เลิกแล้ว
น้ำลึก
แต่ทำมาวานมาหันน้ำบ่ได้หลายปานนี้เนาะ น้ำคนๆให้ปลาก็ไปทั่ว ติดเด้ ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้ต้มแลงบ่ ติดจ้า สิหอดพอแห้ง
อันนี้ เออ
อืม
ยังตัวอยู่
สองตัวสามตัวเอาเก็บแต่ละหน่อย
นี่เลยล่ะ
บัดละสองสามตัวต้มใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้อง
ไม่ใช่ได้มุดก็พอ
ฮะ
ไม่ต้องละมุด
อย่าติดแห้งติ
มุดมุดเบา
เสียบได้น้องป่า
แซ่บ
เสียบ ปลาสดสด
ไม่ได้อ่อน
ต้องกินตัวใหญ่ดอกตัวซ้ำนี่ก็พอกินแล้ว
โอ้ ยังไงเลยกับ สู่ป่าธรรมชาติไม่ได้
คุณคุณนายลงน้ำเร็วทั้งคุณ พี่น้องเลย
ไล่ป่ามาแล้ว
ลงน้ำแล้ว อาบน้ำทวนๆแล้วทั้งคุณกับปิงเด้อน้อยเอ้ย
สามสี่ตัว
อืม
เก่งกาก
เก่งกลาง ก็เก่งหลายเนาะ คุณนายเล่นน้ำแล้ว อืมอืมเล่นหูหลูไปอย่างเนาะ ฮัน
ไอ้ยี่บ่ฮ้อนเนาะ
เอออากาศดี มวน ตังเอ้ย อย่าไปลงน้ำก่อนเด้อ
มาเที่ยว ได้มาเที่ยวมั่ง
มวนแล้ว
เฮ้ย อาบน้ำเลยแม่นบ่เนี่ย
ท้องเมื่อย คุณนาย คุณนายอาบน้ำแล้ว ว่าแม่นอันนั้นก็อาบน้ำคือกันติ
อาบ อาบไปแล้ว
อาบแล้ว เรียบร้อยแล้ว ติ อันนั้นเปียกสบู่สบู่เด้วยพุ่น เออ ม่วนหลาย เดี๋ยวมาเล่นน้ำ วันนี้พาคุณชายทองมาอาบน้ำนะคะปกติจับอาบบ่ได้ อันนี้ลงน้ำแล้วเรียบร้อย พามาอาบน้ำแล้ว เมื่อย น้ำหวานแหกับพออูดเมื่อยแห้ง ใส่พลังงานหลาย เต เรียน ตาได้ต้มแรงบ่
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้ได้ต้ม
ฮะ
พอดีแล้วนั่น แล้วแรง
เร็วแรงนี่นะ นี่พี่น้องเพิ่นว่าเร็วแรง เบาหลาย
ทดน้ำก็แล้วแล้ว
ใส่น้ำหลายๆเนาะ <laughs>
เอาน้ำจานเข่าก็แล้ว
มวนแห้งสองมี คุณคุณนาย เออ มาให้กำลังใจ
จริงไหม
บาทละโตสองโตพี่น้อง น้ำไหลวานบ่เคยถือคือตะกี้ หัน อันนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง ผุนถ้าผุนบอนบอนอยู่ตัว เป็นสีบอนบอน คือตัวใหญ่เนาะ
จะปิ
บาทละตัวสองตัว
เออนี่ก็ เครื่องท้องเลยนี่เอ้า
นี่ตัวใหญ่ เฮ้อ ผุนทั้งผุนเป็นสีบอนบอนผุน ว่าแม่นปลาอันนั้นติ
ใช่ใช่ใช่
จับกลุ่มติ ให้แจ้งใด ให้น้ำกระทบขึ้น กระทบฟัง <laughs> ขึ้นกระทบฟัง เออคุณนายเต้นย่อยเลย บาดนี้หมานพี่น้องมึง หลายตัวอยู่พุ่น พุ่น เต็มไปหมดเลยหมานหมาน ว่าสิเมื่อแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ โอ้ ได้หลายกว่าสุเทียเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คือแล้ว
ทด น้ำเด้อ ยำทั้งตัวเลยเนาะหายากปะนี่ หายากพอดีตุ่มเลย
ถึงบันนี้บันบันนี้ได้หลาย
คือแล้ว
หลายก็สุเทีย
มีปลาแง่งผู้
เขาต้องมาฟันเขาต้องมาวันทั้งพี่ละทั้งผุนสงสัยคนเล่นหลายอ่ะ
อืม
เนาะ
ปลาแง่งผู้
คนเล่นแล้วบ่ใครถือทั้งนี้บ่ใครมีคนเล่น
อยู่ไกลเลยท่าน เอาแน่แน่จับไหม
นี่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  นี่ตัวใหญ่อันนี้ปลายังนี่ ปลากระตืบโอ้ ปลากระเดือดถึงปลาสลิดนี่
อืม หลายตัวเป็นสิบ
เออ ยังว่าหมานบัดนี่ ได้หลายตัว ขาวลักเลย นี่ก็ถือว่าหมันเนาะ หลายก็สุเตีย
โอ้หุ่นตัวตัวใหญ่
อือโห ทางไหนล่ะ อือ
มาตกน้ำ
หมาตกน้ำพี่น้อง <laughs> ท้อง ท้อง ท้องเจ้ามาแตะใสเจ้าไปอาบน้ำติว่าตะปาบ่อนมึง
เออ
อาบน้ำพาท้องมาอาบน้ำ จับอาบบ่อาบ
เออปลากระแยงเลยมีแต่ปลากระแยงเลยนะ
อืม ปลากระแยง
อืม
ตัวใหญ่อยู่
ปลาแยงผู้ วานออกปลากระแยงก่อนจักหน่อย
บ้านนี้แค่บาทก่อนติ ดินสวดๆอยู่
เออ
เออบาทนี้พี่น้องเอ้ย
เอาลากเลย
คักแท้
ดูเด้อระวังเด้อ
ใส่
ดู
ปลากระแยง เออ
เออ
คือคือคือ
ครับครับครับ
โอ้ยสิเมื่อบ้านได้บ่เฮา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่แม่นหยัง ม่วนอยู่
ถือกระมวล
เอ้เอ้ พี่น้องเอ้ย
อืมอืม เออเออ เออ ไปบุญเด้อ ปลาขาข่อยเลือดเลย
ฮะ
กระแงง
เออคักแฮงพี่น้องเอ้ย เออ
ระวังเด้อ
คือเร็วคือเร็ว ไปได้บ่ บ่แม่นสิอยากว่านอีกติ
มาอีกแล้ว
ว่าสิเมื่อก็บ่เมื่อบ่ได้ <laughs>
<laughs>
เอ้า
ก็ถือดีดอก
อยู่บ้านท่าเด้ออีหล่ะ
อู้นี่ปลาเก่งหลาย
ปลาเก่งปลาเก่งก็หลายโอ้ คัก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  เออดินผุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
นี่พูดเร็วไง อืมอืมอืมขัด
<laughs>
นี่นี่กับตัวใหญ่ โอ้ปลาเก่งเลย โอ้ล่ะ ของกันมือมือเนืดเลย เอาเต็มเหเลย
เต็มแหเนี่ยเลย ปวดบ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง ปวดปลาใส่พออุดก่อน อืม ใช่ คืออยู่ตัวนั้น โอ้ พอได้กินอยู่พี่น้อง
อู้
นี่จะว่าบ่ถือแกงใดพุ่น
ถึงวะ
หลายอยู่ หลายตัวอยู่พุ่น พี่น้องเอ้ย ปลากระแยง
รวดรวด
อยู่ทั้งโคกก็ยังปลาขาข่อยได้
กลับบ้านอยู่นี่แหละ
นี่ นี่ได้บักอย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เมื่อบานเร็ว
เออกลับบ้านเร็ว
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณโครงการโคชนาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ